โคตรหยามยอดมวยเบอร์ 1 ของโลก เมื่อฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์เจอแบบนี้เขารับมือยังไง เกิดเหตุการณ์อันไม่น่าจะเกิดขึ้นครับ บนสังเวียนไซตามะซูเปอร์อารีนาในศึกซูเปอร์ไลซินแอนด์ไลซินครั้งที่ 38 ครับ เมื่อวันที่ 25 กันยายนที่ผ่านมาครับ เมื่อยอดมวยเบอร์ 1 ของโลกครับ ขึ้นชกแบบ Exhibition Fight ในกติกามวยสากลกำหนด 3 ยก ระหว่างฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์ครับ The Money ที่พวกเรารู้จักกันเป็นอย่างดีครับ เจอกับนัก MMA ชื่อดังของไลซินครับ นั่นก็คือมิกุรุอาซากุสะ ที่ญี่ปุ่นครับก่อนการแข่งขันชกมวยครับ ก็จะมีการขึ้นมอบช่อดอกไม้ให้กับนักกีฬาเพื่อเป็นเกียรติครับ ซึ่งบุคคลที่จะขึ้นมอบครับ ก็จะต้องมีชื่อเสียงพอสมควรครับ และที่สำคัญครับก็จะต้องเสียเงินค่าดำเนินงานราวๆล้านกว่าบาทในการขึ้นมอบ ปรากฏว่าในส่วนของ The Money for Matter Junior ครับ มีทางคุณทาคุชิ โอคุโนะครับ ตัวแทนพรรคการเมืองครับ ขึ้นมอบช่อดอกไม้ครับ แล้วก็ตามวิดีโอนี่เลยนะครับ โยนลงพื้นเฉยเลยครับ นี่ครับแหมแล้วมีมามองหน้าฟอยครับ ฟอยนี่เจอเหตุการณ์นี้พังงักตกใจเล็กน้อยครับ เพราะถือว่า ตลอดชีวิตนี่ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับตัวเองนะครับ แต่ด้วยความที่เจ้าตัวนี้มีสปิริตครับ แล้วก็ถือว่ามืออาชีพพอสมควรครับบรรจงค่อยๆหยิบดอกไม้ยื่นให้กับทีมงานครับ หลังจากนั้นครับก็พยายามวอร์มร่างกายครับ พยายามรวบรวมสมาธิเพื่อที่จะทำการแข่งขันต่อไปครับ และผลการชกในวันนั้นครับฟลอยด์ เมย์เวทเธอร์จูเนียร์แม้ว่าอายุอานามจะ 45 ปีแล้ว แต่ยังเจ๋งเป้งครับ ทิ้งหมัดขวาหมัดเดียวครับ ส่งร่างของมิกุรุอาซากุสะหัวทิ่ม ก็เป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับระฆังในยกที่ 2 ดังขึ้นพอดี ส่งผลให้เดอะมันนี่ครับ เอาชนะน็อกไปแบบเด็ดขาดในยกที่ 2 นี่เองครับ หลังชกครับทางผู้บริหารของไลซินครับต้องออกมาแถลงต้องออกมาขอโทษครับ ที่มีการปล่อยให้เกิดการกระทำอันหยาบคาย และไร้มารยาทเกิดขึ้นบนสังเวียนของไลซิน และในช่วงเวลานี้เองครับ การโยนช่อดอกไม้ให้ฟอยเก็บ ก็ถือว่าเป็นหัวข้อให้แฟนๆกีฬาในญี่ปุ่นครับ วิพากษ์กันอย่างเมามัน และแฟนๆล่ะ คิดเห็นเป็นยังไงบ้างครับ กับการโยนช่อดอกไม้ให้กับเดอะมันนี่ผู้ที่ทำเงินจากการขึ้นชกไฟต์นี้ไป 700 ล้านบาท แสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ